นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ กุมมาโภปะนังกายามิมังวิธิตวานครารูปะนังจิตามิทังหาเกตัวโยเจทามิรังปัญญา วุเทนะจิตัญจารักเขอานิเวสโนสิญาติสาทโวนุราสปุริสาตั้งหลายตั้งหญิงใจน้อยใหญ่ อันมีใจ ไฟตั้งต้านจริงสวการมวลหมู่อันมีอยู่เกหาสววังลาเป็นเตียย้อนใจไฟเอียตั้งบุญ มีสินนุนบ่ขาดมาสันนิบาตฟังธรรมฟังแล้วจำจื่อไว้เอาเป็นไม่ไตนำตั้งลัดดงขวางขุมยา ยามเมียภาคนาลานีบุญเฮามีสร้างก่อจักเป็นเข้าห่อไปกินเป็นอาจินหอดคอยตามตั้งไตดงดำ เป็นสาเป่าคำผาเสริฐนำเมียเกิดดีดีได้สุขีจืนจ้อยสมไฟห้อยขนิ่งในเฮาจักไข่บอกกาว หูข่าวกิจการอันคนสงสารโลกไตขวาดหูไว้ตามมีตามกำปีแต่เก้าอันนักปราชญ์เจ้าอาจารย์ ใน โบราณแต่ไทยสืบสืบไว้นำมาขอศรัทธาจุโพจุงพรำหูเยาวไปแป่งใจใส่ตั้งมาน ติดสอดดันตามธรรมบัดนี้แดเตอกีระดังใดหูมานิสัยยังมีเต้าไทยจื่อจิตราชอยู่ภาษาเจียงคาน สุขสำราญเจือนจ้อยบ่อตำก้อยเคียงขี่สะเวยปุรีเป็นหมอกกวางหนึ่งศอกยาวว่าวัดหลวงนาคืบใด ใครบอกไว้ดีหลีส่วนประตูมีหกจ้องคนขึ้นล่องไปมามีเสนามากเต้าวงแวดเฝ้าแห่งการ เต้าหอจันทิราชบ่พระมาทลาสาลิล้อมหาข้าวน้ำวัตถุพรรมปัจจัยพื้นคว้าใบแผ่นผ้า ตั้งเคียงงาอลังการยามมีศึกหานเนียใต้บ่หนใดเคียงขี่ดาวปุรีห้าวหาดก็ไล่ฟาดแต่งฟันขาศึกมันมวนหมู่ บ่อาจสู้ถอยหนีประตูมีหกจองงาฮืองับไว้ปิดตายเสนาลายมากเต้าใดอยู่เฝ้าเว้นยามขาศึกลามมาไกลก็ปากันไล่หนีไกล ศึกไปไหนไปนอกจี้แจ้งบอกตามธรรมจักไข่กำบอกกล่าวฮือหูข่าวกองดีศึกไปนอกมีนั่นไส้คือหากมาได้ตัวกิเลสเป็นเก้าเหตุมันภัยปานำไปฮือโลภใจละโมบตัณหาโทสะแถมนาไล่การห้อนไม่มาดนาน้ำโกธาดำมนเศร้าตุกคำเจ้าเวลาหากลาสาพระมาดบ่กึดขวาดอ่อนตะรายคาซึกหลายน้อยใหญ่ อันลายล้อมข่อยปุรีหกจ้องมีเข้าสู่ยังตีอยู่ไปในแม่นยามใดนั่นเล่าคาซึกเข้าเวียนขี กิเลสมีกายเกิดโลภะเดียดลุ่มร้อนนักหน่วงคอนนำหนาก็มีตัณหานักน่องไปสู่จองปาไว้มีอบายยมุกลายตามตาย ฮ้อนนาให้คอยตึงเมียงและนาตีนั่นเต้าบุญเรียงจิตราชหูแจ้งขวดขี้ยาก็ฮือเสนามวลหมู่ เฝ้าประตูอยู่หักษากันซึกมาเข้าไกลก็ปากันไล่หนีไกลเอาดาบคมใส่เทียนกาไล่ฟาดคาแต่งฟันพัดเปลี่ยนกันหบหาบ เฮือคาซึกหยาบถอยหนีอันว่าดาบดีนั่นใส่จ่าเพียบในอุปนัยดังสินใสห้าแปดสมาธิแขวดยังคาน ปัญญาญาณขวดหูไล่ภาพสู่ศัตรูอันมาจูต่อหน้าฮือได้กว่านี้ไปส่วนอันว่าประตูใจนั้นใสมีหกจ่องได้ดีลี คือหูตามีเป็นเก้าจมูกลิ้นกายใจเราติดตามกันข้าศึกลามเข้าใดก็เป็นดังไฟไหม้เผาล้นห้อนใจตนบ่เหิด ป่าไม้เดียดเคียงขี่เต้าปุรีจิตราชบ่พระมาทลาสาฮือเสนามวลหมู่ พัดเปลี่ยนกันอยู่เวนยามจิไฟตามแจ้งส่องคอยจุห้องเมียงหลวงฮือคนปันปวงน้อยใหญ่หวนนาคอยหญิงใจมีดาบหายเพียนกา คือมีสินหากับตัวอย่าเมามัวโลภมากฮือผิดจากกองธรรมหลีกเว้นกรรมตั้งหาอันถอยจ้าสามานจักเจยบานจืดจ้อยสมไฟห้อยขนิ่งในและนา อัน ว่าเวียงใจนิสัยอุปมาได้ดังตัวเฮาเพียบเตรียมเอามาสร้างเป็นเมียงบกกวางจี้บอกกวางได้หนึ่งศอกเงาวา วัดหลวงนาคืบได้กันว่าตัวเฮานี่ใจพระมาดบอกกึดขวาดอนตรายมีซึกหลายมวลหมู่เข้ามาสู่ไปในจักป่าหือใจแตกมั่งกระตำบาปสร้างเวรกรรม บาปมัวน้ำบาปบาปมัวดำถอยไล่ปะตกต่ำไตอเวจีตัวเฮาหูดีเก้าเหตุคือว่าตัวกิเลสภัยมารก็อย่าได้หือมาปานของใด หลีกเว้นไว้ไก่หนีรอยว่ามันมีอยู่ก่อนเขาลี้ซ่อนไปในจูงเอาสินใสวิเศษไล่ออกเขตกายาเอาสติมาตั้งมาน พิจารณาสันอาการมีสติปัฏฐานตั้งสี่หูแจ้งที่ขีญามีกายานุปัสสนาเป็นเก้าเวทนานุปัสสนาเราติดตาม จิตานุปัสสนางามแจ้งส่องธรรมานุปัสสนาป่องใจในอาเสาสมาธิไขตั้งไว้เปียเฮือใดเจยบ้านจำเริญฌานตั้งสี ฮือแม่นตีกองดีลบหลีกหนีกิเลสฮือพ้นจากเขตอบายและนาแถมภาการหนึ่งไส้เป็นศึกแต่ไทยมานาน มีกับสงสารโลกลาสัตว์หวนนาโลกีบ่อาจหนีหลีกเว้นลบหลีกเส้นมันไปเป็นศึกไปในอาจกามันไหลคาเคคา สัตว์นานาไหลหลากตายละภาคละหนีพระมุนีเป็นเจ้าตนเป็นเก้าศาสดาได้เทศนาโอวาทเป็นบทบาทคาถา ว่าอิตังทุกขังอริยสัจจังจาติปิทุกขาจาราปิทุกขาพยาธิปิทุกขามรณัมปิทุกขันติดังนี้กำกล่าวจี้นี่นา หากเป็นภาษาพระเจ้าจุ่มเฮานี่เราเป็นไตแปะกำไปนั่นโสดว่าจุงกึดหันโตดสงสาร มีพระมารหลายแหล่เป็นตุกแผ่บ่เหิดตุกย้อนจาดเกิดเป็นคนตุกเผาลนกดแขวดมีร้อยแปดภาการ ตุกมาผ่านหลายแหล่ยามเท่าแก่จะลาตุขเวทนาบ่ขาดยามมีพยาธิต่อจนตุกตาล้นลำบาก ยามจักหากตายไปยะสันใดนั้นใส่จักเว้นใดดีหลีจุงปฏิบัติดีบ่ขาดบ่พระมาทวางตั้งจื่อว่าอริยสัจธรรมคุณใหญ่ ภายโดยใจปฏิบัติตามจักสมความใฝ่ห้อยได้จืนจ้อยเจยบ้านทุกสงสารโลกใด จัดนับไว้หวนที่มีหาดสีรวมกัน เรียกว่าปัญจขันธ์ตั้งหาแห่งคนหัวหน้าหญิงใจมีรูปกายตั้งอยู่เวทนาสู่อารมณ์สัญญาสมจำแจ้ง สังขารแต่งไปมาวิญญาณหน้าตาติดต่อ ได้เกิดก่อปันไม้ตุกตั้งหลายหวนนาเกิดจากขันหาดีหลีกันบ่มีขันหาตุกก็ภาคนานี่หาย ตุกตั้งหลายนี้ใจก็เกิดกับโลกไตนั้นมาเป็นธรรมดาแก่โลกมีสุขตุกโศกสูญกันหูแปรผันความเงียง บ่มันเตียงเปปังเป็นตุกขังบ่เหิดย้อนจาดเกิดปามาเหตุนั่นนาพระพุทธเจ้าตนเป็นปิ่นเก่าติโลกาจารย์ เทศนากล่าวถ้อยสอนคนใหญ่น้อยหญิงใจคะนิ่งหมายจำแจงหูยังแห่งสังขารตุปปาปานไหลแล มีเกิดแก่เจ็บตายคนตั้งหลายน้อยใหญ่ย่อมตายเสียงคอยตัวตนจุมบางคนนั้นเล่ายามเมียเจ้ายังหันนา หึงยามเมียลาตายเป็นผีพองอยู่ดีจืนจ้อยกับลูกน้อยเมียแป้งหึงยามแรงคำลาก็ตายความนาวำไว้พองพญาติลายเมื่อยคาย พยาเนี่ยไตบ่หายก็เลยตายมวยหมอดนาพองเอวสอดไปก้าโจรพกขาเมียมอนพ่องเข้าดงดอนสอดป่า สัตว์ไล่ลาคบตายพองกำลายแต่ไทยได้สั่งไว้นำมาพ่องตายย้อนรถลาเป็นเหตุพ่องอายุเขตยังน้อยก็ลวดกาดก้อยเป็นผี พ่องอายุมีแก่เท่าถึงจักเข้ามรณามนุษย์สาโลกไตหวนนาคอยหญิงใจย่อมจักตายมวยมั่งบเลียข้างคนใดอายุไขเฮานี่เกิดก่อนกี่ เฮาว่าหูตายหมู่หมู่นั้นใส่บ่อาจหูได้ดีหลีศีลดวงดีอย่าขาดอย่าพมาทวางใจ ว่าอายุไขยังน้อยอยู่จืนจ้อยเจยบ้านอันเลี่ยงสินตานนั่นเราเอาไว้ยามแก่เท่าจะลาจะเข้าวัดว่าบ่ขาดฟังถ้อยวาดปฏิบัติธรรมว่ากันว่ากรรมจัดก่อนมาไล่ตอนโดยตันใดดับขันมวยมั่งบ่ตันได้สร้างตั้งดีกรรมอ้างมีนั่นเราก็สูญเปล่าได้ได้ ตันตั้งหลายจุผู้จุงขวานหูเป็นตะราพิจารณาหวนที่หึงอริยสัจสี่อันมีแล้วปฏิบัติเป็นดีกดแควด ยังมักตั้งแปดดวงงามจักสมความมักไฟเป็นตั้งแต่ไปหอดเวียงแก้วยอดเนรปานดับภัยมารกิเลสหมดเสียงเขตสงสัย สุขอันใดนั่นเล่าจักสุขเต่านิพพานก็มีโดยพระการดังนี้อันกล่าวจี้ไขมามูลสัทธาจุผู้หวนนากูยิ่งใจบทใดหมายดีใจจุงเอาไว้กับตัว อย่าเมามัวตั้งถอยจุงไฟห้อยตั้งดีศีลตานมีอย่าขาดอย่าพระมาทภาวนามันอดสาเตียน้อยบุญจักก่อยมีลาย มันคงควายจะใจเปียฮือใดสุขีโรคามีเมยคาให้ อุบาทใหญ่ตัวหานข้อภัยมานไม่มาดอย่ามาปาดอินทรีเงินคำมีบ่ไรดูตั้งใจเตตานอยู่เจยบ้านเตียงเต้าตุกคำเจ้าสวัสดี แดดเดินนิธิตังขีญาสังวันนาวิเศษจาห้องเหตุยังกาญานครก็บังคมสมเร็จสละเด็จแล้วเต่านี้ก่อนแน่